ไม่ได้รับสิทธิในการประกันตัวไม่ว่าจะยื่นไปกี่ครั้งกี่หนก็ตามนะคะโดยที่ยังไม่ได้มีคำพิพากษาไม่มีแม้กระทั่งการสืบพยานนัดแรกด้วยซ้ำอันนี้เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนและกฎหมายไม่เป็นกฎหมายอย่างชัดเจนดิฉันอยากทราบว่า ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉัน Amarat Chokepamitkul ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะดิฉันขอขอบคุณนะคะที่วันนี้ให้โอกาสได้มีส่วนร่วมในการอภิปรายรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนประจำปีหกสี่และดิฉันก็ขอขอบพระคุณมากนะคะที่ท่านประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้เดินทางให้เกียรติสภามาในวันนี้ด้วยตัวเองค่ะมีประมาณหกประเด็นที่ดิฉันอยากจะคุยถึงนะคะจะให้จบภายในเวลาที่จำกัดค่ะแต่ก่อนอื่นจากการที่ได้เปิดรายงานฉบับนี้นะคะในหน้าที่ สี่สิบสี่ ค่ะดิฉันมีประเด็นที่จะสอบถามว่าที่บอกว่าคณะกรรมการสิทธิ์นะคะกสม.ชุดที่สี่ที่ได้เริ่มทำงานในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่ค่ะมีข้อเสนอแนะนะคะให้รัฐบาลจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของผู้ชุมนุมทุกฝั่งทุกฝ่ายนะคะเพื่อแสวงหาทางออกร่วมกันนะคะเป็นคำที่สวยงามเป็นข้อเสนอแนะที่สวยงามในสภาวะ บ้านเมืองเป็นแบบนี้นะคะดิฉันขอทราบความคืบหน้าค่ะว่าหลังจากที่กสม.ได้เสนอแนะไปแล้วนะคะผ่านมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วก็ประมาณปีหนึ่งแล้วมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะคะและเราจะมีการทำงานเชิงรุกอย่างไรถ้ากรณีเรื่องที่เสนอแนะไปเพื่อให้หาทางออกร่วมกันไม่ได้มีการปฏิบัติตามคำแนะนำค่ะอีกประเด็นหนึ่งนะคะ หลังจากที่คณะกรรมการนะคะได้มีการเสนอตั้งคณะกรรมการเพื่อกลั่นกรองการดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะจากการที่เสนอแนะไปนะคะให้มีการตั้งการกลั่นกรองพิจารณาที่จะดำเนินคดีไม่ให้ดำเนินคดีสเปะสปะนะคะแม้กระทั่งในพื้นที่วิชาการก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะ ดิฉันก็อยากจะทราบว่า ท่านได้มีการติดตามหรือไม่อย่างไรและมีผลสัมฤทธิ์อย่างไรบ้างค่ะ ท่านประธานคะมีข้อสังเกตนะคะข้อแรกค่ะเรื่องที่ดิฉันจะให้ข้อสังเกตกับคณะกสม.ที่มาในวันนี้นะคะว่าที่ผ่านมาค่ะบทบาทของกสม.จะมีบทบาทนำในด้าน เรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิผู้พิการสิทธิเด็กนะคะวัฒนธรรมสิทธิชุมชนสิทธิในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแต่ดิฉันไม่ค่อยได้เห็นบทบาทที่เด่นชัดนักนะคะของกสม.ในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิพลเมืองค่ะและสิทธิทางการเมือง ซึ่งเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องในระดับนโยบายเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดและเราก็มีสถานการณ์สิทธิมนุษยชนที่ตกต่ำย่ำแย่มาตลอดหลังรัฐประหารแปดปีนะคะเราถูกตั้งคำถามจากเวทีโลกมากมายเกี่ยวกับสถานสถานการณ์ทางสิทธิมนุษยชนด้านการเมืองนะคะด้านการชุมนุมแต่กสม.กลับไปให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นๆนะคะดิฉันคิดว่ามันไม่ใช่น้ำหนักที่มีสัดส่วนที่เหมาะสมค่ะ ไม่อยากให้ท่านได้เซ็นเซอร์ตัวเองมากจนเกินไปนะคะและในส่วนของกฎหมายค่ะดิฉันได้ทราบว่านะคะมีกฎหมายที่ให้อำนาจคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนสามารถเข้าไปดูงานนะคะในสถานที่ราชการได้โดยไม่ต้องมีการบอกล่วงหน้าไม่ต้องมีการแจ้งล่วงหน้าค่ะยกเว้นถ้าเป็นสถานที่เอกชนนะจะต้องมีการขอหมายศาลหรือมีการขออนุญาตดิฉันถามว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนกับเยาวชนนะคะที่ถูกคดีทางการเมือง คดีหนึ่งหนึ่งสองที่ขณะนี้พวกเขาเหล่านั้นนะคะต้องอยู่ต้องถูกกักขังทั้งๆไม่มีสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิในการประกันตัวไม่ว่าจะยื่นไปกี่ครั้งกี่หนก็ตามนะคะโดยที่ยังไม่ได้มีคำพิพากษาไม่มีแม้กระทั่งการสืบพยานนัดแรกด้วยซ้ำอันนี้เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนและกฎหมายไม่เป็นกฎหมายอย่างชัดเจนดิฉันอยากทราบว่าบทบาทของกสม.ได้ติดตามเรื่องนี้อย่างไรคะเมื่อเร็วๆนี้นะคะมีการละเมิดนะคะ น้องใบปอน้องผักบุ้งค่ะโดยแพทย์ในเรือนจำแพทย์ในโรงพยาบาลในเรือนจำมีเสียงออกมาและดิฉันได้แถลงข่าวเรื่องนี้ออกไปแล้วค่ะท่านได้ยินหรือไม่คะและท่านได้ไปติดตามหรือไม่อย่างไรในดินแดนเรือนจำเป็นดินแดนสนธยาค่ะเขาไม่สามารถที่จะออกมาส่งเสียงเรียกร้องด้วยตัวเองได้ได้แต่ส่งเสียงเรียกร้องผ่านทนายรวมทั้งเร็วๆนี้นะคะก็มีกรณีพยายามฆ่าตัวตายของน้องๆเยาวชนคดีชุมนุมทางการเมืองคดีหนึ่งหนึ่งสองอีกสามคนค่ะพยายามกินยาพาราเซตามอลนะคะจำนวนหกสิบกว่าเม็ดอีกสองคนใช้ฝาปลากระป๋องกรีดข้อมือตัวเองท่านได้เข้าไปดูหรือไม่คะ ในเมื่อท่านเป็นคณะเดียวที่กฎหมายให้สิทธิ์ที่จะสามารถเข้าไปในสถานที่เหล่านั้นได้ดิฉันนะคะในฐานะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองได้ทำเรื่องเข้าไปดูในเรือนจำก็ถูกปฏิเสธนะคะไม่ทราบว่ากลัวอะไรค่ะไม่ยอมให้เข้าไปดูโดยอ้างสถานการณ์โควิดค่ะ เรื่องเกี่ยวกับการไปสังเกตการนะคะการพิพากการพิจารณาคดีที่ศาลด้วยค่ะดิฉันอยากทราบว่าบทบาทของกสม.ค่ะได้ส่งตัวแทนเข้าไปสังเกตการการพิจารณาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะในศาลบ้างหรือไม่ดิฉันไปหลายครั้งหลายหนค่ะดิฉันสังเกตเห็นนะคะคณะผู้แทนทางการทูตในยุโรปหลายประเทศค่ะเข้าไปครั้งละห้าคนหกคนจากหลายๆประเทศนะคะนานาชาติแต่ดิฉันก็ไม่เห็นผู้แทนของกสม.ค่ะดิฉันคิดว่าท่านควรจะต้องมีบทบาทเข้าไปรับฟังการพิจารณาคดีด้วยนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำกับศาลให้คำแนะนำกับตุลาการเรื่องนะคะการ ให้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 สิทธิประกันตัวให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลค่ะ และอยากให้ท่านไปดูด้วยว่ามันมีอุปสรรคอย่างไรนะคะ ในเรื่องการพิจารณาคดีแล้วก็มีการละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนอย่างไรบ้างการติดกำไล อี เอ็ม ที่ข้อเท้าค่ะคือโซ่ตรวนแห่งยุคสมัยการให้สิทธิประกันตัวโดยที่ยังต้องติดโซ่ตรวนแห่งยุคสมัยกำไล อี เอ็ม โดยมีเงื่อนไขว่าต้องติดตลอดทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้ามออกจากบ้านไปไหนมันก็คือการเปลี่ยนสถานที่จองจำจากเรือนจำมาจองจำที่บ้านค่ะแล้วมันได้สัดส่วนกับความผิดหรือไม่คะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะ เรื่องการกดขี่ค่าแรงในเรือนจำก็เช่นเดียวกันค่ะดิฉันเห็นว่าท่านในรายงานฉบับนี้นะคะมีกล่าวถึงเรื่องความแออัดในเรือนจำพื้นที่นอนนะคะชีวิตในเรือนจำต่างๆนานาแต่ดิฉันยังไม่เห็นรายงานฉบับนี้นะคะพูดถึงการใช้แรงงานผู้ต้องขังค่ะที่ดิฉันได้รับทราบมาว่ามีการกึ่งแรงงานทาสเลยนะคะคือการทำงานทั้งเดือนค่ะผูกโบผูกริบบิ้นงานที่เรือนจำรับมาจากข้างนอกพับกล่องอะไรต่างๆนานานะคะแต่ส่วนแบ่งเงินรายได้นะคะที่ผู้ต้องขังได้ได้ประมาณเดือนละแปดสิบบาทเดือนละร้อยบาทไม่ใช่ต่อวันนะคะต่อเดือนค่ะ ดิฉันก็ขอฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วอีกกรณีหนึ่งนะคะเร็วๆนี้ที่กทมได้มีการนำผู้ต้องขังออกมาลอกท่อกทมค่ะดิฉันได้เห็นในภาพถ่ายแล้วรู้สึกเป็นห่วงมากนะคะชุดเครื่องแบบที่ผู้ต้องขังออกมาลอกท่อนะคะในที่สกปรกแบบนั้นค่ะเป็นชุดที่ไม่เหมาะสมดิฉันคิดว่าถ้าจะออกมาก็ต้องจัดชุดที่เหมาะสมที่รัดกุมนะคะที่ป้องกันเชื้อโรคให้กับเขาด้วยแล้วในกรณีที่ออกมาข้างนอกแล้วกลับไปในเรือนจำก็ต้องไปถูกกักตัวอีกนะคะ การใช้พรกฉุกดิฉันขอเวลาอีกสักแค่ไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะเรื่องการใช้พรกฉุกเฉินนะคะของรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจนี้นะคะรัฐบาลเผด็จการสืบทอดอำนาจใช้มาใช้พรกฉุกเฉินมาสองปีกว่าแล้วค่ะเรื่องนี้ล่ะคะท่านมีความเห็นว่าอย่างไรคะมันเกินไปหรือไม่ตอนนี้ให้ถอดหน้ากากกันแล้วนะคะแต่ก็ยังคงพรกฉุกเฉินไว้ฉุกเฉินแบบไหนคะฉุกเฉินมาสองปีจะสามปีแล้วอะค่ะ ทั้งๆที่มันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วด้วยนะคะเรื่องนี้กระทบกับคนในวงกว้างแล้วก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างชัดเจนแล้วก็มีการใช้พรกฉุกเฉินกับผู้ชุมนุมแบบสองมาตรฐานนะคะท่านได้ติดตามบ้างหรือไม่นะคะและถ้าติดตามมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างจนถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการละเมิดนะคะทรงผมเด็กนักเรียนที่เร็วๆนี้เมื่อสองวันนี้นักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดม ศึกษาก็ได้ออกมาว่าถูกครูบังคับนะคะเรื่องทั้งเครื่องแบบเรื่องทรงผมทั้งๆที่กระทรวงศึกษาธิการกฎกระทรวงก็ไม่ได้บังคับแต่มีการใช้อำนาจนะคะตามอำเภอใจของผู้บริหารแต่ละสถานที่ศึกษานะคะก็ฝากตรงนี้ด้วยนะคะดิฉันรอคำตอบค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ